คลิปช้างเตะหมอที่มีคนดูเกือบ สี่ ล้านวิว มันเป็นไวรัลได้ไงเนี่ย มาถึงตอนนี้แล้วทุกคนก็คงจะอยากรู้ว่าไปทำอีท่าไหนถึงโดนช้างเตะได้ วันนี้ก็เลยต้องย้อนกลับไปเลย คือหมอและทีมงานอ่ะออกตรวจสุขภาพช้างที่จังหวัดระนองค่ะ นั่นไงผู้ต้องหาของเรามาแล้วใครจำน้องได้บ้าง น้องโดนยิงเมื่อ หก เดือนก่อนค่ะ และหมอก็เข้ามารักษาน้อง โดยจะมีแผลโดนยิงบริเวณขาหน้านะคะอ่ะถือว่าหมอกับน้องรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนค่ะ นี่ก็คือเจ้าต้นกล้า อายุตอนนี้ สิบเจ็ด ขวบ และทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ตอนนั้นน่ะเจ้าต้นกล้าพยายามยกเท้าเตะหมอมาแล้วรอบนึงค่ะ แต่โดนสกัดดาวรุ่งไง ก็เลยไม่โดน ส่วนรอบนี้นั้นนะคะ น้องดูโตขึ้นมากๆค่ะ โตแต่ตัวนะ แต่ความซุกซนยังเหมือนเดิม เมื่อมาถึงหมอก็ประมงประเมินน้ำหนักน้องนะคะ เพื่อที่จะจ่ายพวกยาถ่ายพยาธิให้ ฝนก็ดันตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ อ่านี่ทักทายกันเล็กน้อย
พายต้นกล้าก็คือคนไข้เก่า
ที่โดนยิง
มันจะมีแผลอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดู
อ่า อันนี้หมอก็เตรียมพวกยากินแล้วก็ยาฉีดนะคะ เดี๋ยวนะ นั่นหมวกช่วยช้างสีเขียว บอกเลยว่ากันละอองฝนได้ดีมาก นี่เดินตากฝนโชว์เลย มีถึงห้าสีด้วยกันอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ ก่อนฉีดยาหมอก็จะให้น้องนอนลงนะคะ จะได้ฉีดได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัย ยาที่จะฉีดเป็นยาถ่ายพยาธินะคะ หลังจากนั้นหมอก็ขอเข้าไปดูแผลที่โดนยิงของน้องค่ะ ที่จริงก็ปิดสนิทแล้วแหละ แต่ว่าน้องก็ยังเสียวๆอยู่ เอางวงมาเขี่ยหมอตลอดแบบนี้ค่ะ แต่ทุกครั้งที่เขี่ยก็จะโดนพ่อห้ามไว้นะคะ หลังจากนั้นสังเกตเห็นว่าน้องพยายามใช้หางปัดหมอนะคะ แต่ก็ไม่โดน สุดท้ายก็ ลอบทำร้ายหมอด้วยขาหลังค่ะ จับนางเลยค่ะคุณตำรวจ ข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน แม่เล่นเอาตูดเลอะเลยเชียว สภาพ
เต็มเต็มเลยเต็มวัดเลย
เหตุการณ์ก็เป็นประมาณชะนี้แหละทุกคน ไอเราก็มัวแต่ระวังหน้า สุดท้ายลืมขาหลังซะงั้น แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หมอไม่เจ็บเลยค่ะ น้องแค่สะกิด โดนเจาะยางเบาๆ คนไข้ใครแสบกว่านี้คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอตัวพาผู้ต้องหาไปขึ้นโรงพักก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า